ผมยังไม่เคยแต่งงาน และผมก็คิดว่ามันไม่สำคัญด้วยซ้ำ เอ่อเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็คือคนที่เรากำลังคบอยู่ด้วย ว่าเขาเนี่ยใช่หรือไม่ใช่ เราไม่มีทางรู้เลยครับ จนกว่าเราจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆ ได้ผ่านอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งดีทั้งร้ายร่วมกัน และคู่ที่โชคดีก็จะได้เจอคนที่ใช่ ถึงแม้ว่า บางคู่อาจจะไม่ได้โชคดีอย่างนั้น แต่ผมก็มองไม่เห็นความจำเป็นที่ทำไมเราจะไม่รักกัน เพราะความรักนั้นเป็นสิ่งสวยงาม ถึงแม้ว่าความรักนั้นมันจะอยู่ในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต